อี พี นี้ตะมุตะมิกินเที่ยวจะพาคุณไป พักกายพักใจให้ธรรมชาติโอบกอดที่เขื่อนลำตะเพินค่ะสำหรับสายที่ชอบธรรมชาติไปทางที่นี่นะคะเหมาะสมสำหรับความสงบที่นี่ก็คือ BB Camping อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน มีวิว สามร้อยหกสิบ องศาให้คุณเพลิดเพลินเลยค่ะ เราเดินทางมาถึงที่นี่ช่วงบ่ายนะคะทุกคน บรรยากาศที่นี่ถือว่าสงบเลยค่ะ มาถึงปุ๊บลมก็เย็นเลยนะคะทุกคน เราก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆชมก่อนเลยมาถึงนะคะ แล้วก็ไปติดต่อเจ้าของลานค่ะ ลานกาง tent ที่นี่นะคะ คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีห้องน้ำ มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ ใช้พัดลมนะคะทุกคน เจ้าของลานน่ารักและใจดีค่ะ ดูแลเราดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราเก็บให้ทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ บี บี Camp ลำตะเพินนะคะ อ่างเก็บน้ำลำตะเพินพอดีว่าเรามาธุระแถวนี้นะคะ เราก็เลยมาปิกนิกที่นี่ จะบอกว่า ลำตะเพินหน้าฝนก็ไม่อายใครเลยนะคะ ไม่ต้องมาเที่ยวหน้าหนาวนะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกคน ลมเย็นสบายเลย พอมาถึงนะคะ เราก็ได้มุม camping ในคืนนี้แล้วค่ะทุกคน บรรยากาศชิลมากเลย ลานหญ้านุ่มๆ ขนาดนั่งกับพื้นนะคะ ยังรู้สึกว่านุ่มเลยค่ะ แล้วลานหญ้าที่นี่นะคะ เหมาะสำหรับการ camping เหมาะสำหรับการจอดนอนแบบเราเลยค่ะ เพราะธรรมชาติโอบกอด เราด้วยภูเขาเขียวๆนะคะ บรรยากาศดีๆ สายลมเบาๆนะคะ ทำให้อากาศเย็นและดีค่ะ สบายใจสำหรับคนที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ แนะนำร้านที่นี่เลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นแล้วค่ะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ ไปทานคะ
ไก่
ไก่
สำเร็จรูป
เลยลูก
ไก่เสียบไม้สูตรหม่าล่า
มาล่า
น่าจะอร่อยนะ
น่าจะอร่อยนะโหยนี่ฝนกำลังทำไมนะ
พอแพ้พอแพ้
ปล่อยปล่อยแป๊ะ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 ทุกคน ฝนตกมาไม่นานนะคะทุกคน ทำให้บรรยากาศดีกว่าเดิม คืออากาศเย็นขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้ากันแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศที่นี่ดูสิ พอฝนตกมานิดนึง ที่ไกลๆก็จะมีหมอกคุ้งๆให้เราดูนะคะ ถามว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เราขอไปเพลิดเพลินกับบรรยากาศแล้วส่งเข้านอนนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตื่นมายามเช้ากับลมเย็นๆของอ่างเก็บน้ำลำตะเพินที่เพลิดเพลินใจจริงๆค่ะ ที่นี่นะคะ บี บี Camp สวย สวยจริงๆ จะบอกว่าเราไม่ได้อวยนะ เราไปเสียตังค์ก็จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ ดูบรรยากาศยามเช้าสิคะ แล้วเดี๋ยวก่อนเราก็จะพาไปชมห้องน้ำนะคะ ทุกคนว่าห้องน้ำน่าเข้าขนาดไหนไปค่ะ คนเราพามาดูในส่วนห้องน้ำนะคะ เขาก็แยกชายหญิงเนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูก่อน อันนี้นะคะห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อนให้ด้วยนะจ๊ะ มีอ่างล้างจานบริการด้วยนะคะ หน้าห้องน้ำ ถ่ายนะคะ
คนได้
ขอบคุณค่ะ
นึกว่าลืมที่ซะแล้ว
<laughs>
อันนี้ไม่ทำอาหารกินเลยฮะ
ตู้เย็นเสียครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็ ลุงไข่หมด มื้อเช้าเราไม่ได้เตรียมอะไรมานะคะทุกคน แต่สามารถสั่งกับทาง บี บี Camp ได้เลยนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ฝากร้าน บี บี Camp ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับทุกคนที่อยากหาที่พักผ่อนแถวสุพรรณบุรีติดกาญจนบุรีนะคะทุกคน แล้วติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำนะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
สเปรย์กันน้ำ BlockerT เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะพ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า สิบสอง เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง พี วี ซี โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ Lazada Shopee นะจ๊ะ